สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Arise Crossover นั่นเองนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าทำไมอยู่ๆมันอัปเดตนะครับผมนะปกติมันจะอัปเดตวันศุกร์ไม่ใช่เหรอทุกคนอยู่ๆมันวันนี้วันอะไรวันจันทร์วันอังคารนะครับนะทำไมมันอยู่อัปเดตผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะทุกคนอาจจะแบบ อัปเดต delay จากครั้งที่แล้วเหรอใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนซึ่งการอัปเดตครั้งนี้นะครับมาก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับนะแต่ผมไม่ได้เก็บไว้เลยนะครับผมขายทิ้งหมดนะก็อัปเดตหลักๆนี้นะครับนั่นก็คือสามารถ craft เป็น rank GM ได้นะครับนะทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้เก็บ rank เอาไว้เลยนะทุกคนเห็นไหมนี่ตรงนี้เห็นไหมจะมี rank M บวกนะครับนะเนี่ยผมมีแค่2ตัวเองทุกคน rank M บวก2ตัวเองโอ้โหต้องหาอีกแบบ8ตัวอีก4ตัวนะครับนะถึงจะได้แบบ rank GM นะครับนะก็ นะก็คือ rank M บวกกับ rank M นะครับมันสามารถ craft ได้นั่นเองนะ rank M ไอ้4ตัวนะครับนะไอ้8ตัวปะ6ตัวนะฮะมันจะขึ้นเป็น rank M บวกนะครับผมนะแล้วก็ rank M บวกนะ6ตัวก็คือเป็น rank GM นั่นเองนะครับผมนะทุกคนแต่ว่าผมแม่งไม่มีครับผมนะโอ้โห จบเลยแล้วก็ relic นะครับนะอัพสามารถอัพขึ้นไป ระดับ rank N ได้นะครับผมนะ relic นะเดี๋ยวผมจะมาอัพให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมนะทุกคน อัพเกรดอัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ โอเคนะผมจะอัพ relic นะครับผมนะทุกคน นี่ฮะต้องถอดก่อนปะเดี๋ยวถอดนะ ถอดก่อนถอดก่อน ค่อนข้างจะดีนะทุกคนอัปเดตครั้งนี้มาคือแบบว่าแบบ ของแบบสุดโหดเลยทุกคน แป๊บนึงนะ ถอด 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 ถอดโอเค แล้วก็อัปเกรดครับ อัพเป็น rank G นะครับผมนะเอ้ย rank N นะครับนี่ฮะสามารถ ขึ้น rank ได้แล้วทุกคนใช้เลยฮะภาพเขาให้ rank N นะหอยไปฮะแล้วก็อะไรอีกที่ผมจะต้องใช้ นี่ไงอันนี้ก็ต้องใช้ครับอัพไปเลยโอ้มันใช้อยู่ฮะ นี่ก็ต้องใช้แป๊บนึงนะ เลือดฮะเลือดต้องใช้ โอ้ใช้อยู่เหรอคืออะไร I don't have request อ้าว ท้องหมดเหรอ หมดไวจัง แย่แล้วทุกคน ยังเหลือไหมเนี่ย โอ้โห หมดเกลี้ยงทุกคนแย่ละ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มหานะครับอันนี้ โอเค ได้มาแค่อันเดียวเองอะ นังเอ็นนะ โอเค ดูดิมันน่าจะเพิ่มมา1เวลนะทุกคนโอ้โห damage ผมขึ้นมาเป็น600เลยเหรอตอนแรกผมแค่40เองนะหลัก40เองนะทุกคน โอ้โห600 500ฮะอันนี้ขนาด rank GM เห็นคนเขาบอกว่า rank GM ตัวของทางด้านแบบ จักรพรรดิป่านะครับผมนะใน raid นะมันโหดมากนะครับผมทุกคนแต่ว่าผมยังไม่ได้เลยทุกคนแม่งเอ้ย โอ้โหหาไม่ได้เลยฮะ โอ้ยบอสโลกจะเกิดอีกหนึ่งนาทีทุกคนรีบไปดีกว่า อีกทางหนึ่งอีกทางนึง คืออัปเดตมาแบบมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะมีอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตีบอสก่อน เผื่อได้ rank M N บวกก็จะได้แบบว่ามาอัพเป็น rank GM ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะดี โอ้ยมีคนรอตีเพียบเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมดูให้นะว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ มี game pass มาใหม่ด้วยเหรอ game pass แล้วก็อัพ game pass อะไรอ่ะ แล้วก็ new pattern pass นะครับผมนะทุกคนแล้วก็ talent UI reset อ๋อแล้วก็บัตร weapon คืออะไรอ่ะ บัตร weapon deal 25% เลือดอ๋อน่าเป็นอันนี้ปะ enchant ใหม่ปะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันฮะน่าจะมาแค่นี้นะทุกคนมันนิดหน่อยนิดหน่อย ก็ถือว่าได้อยู่ไหนดู game pass ดิ อุ้ยตัวอะไรมา อุ้ยไคจูสวยฮะไคจูนี่คือผมAFK มาได้ฮะ rank อันนี้ครับโอ้โหแต่โอ้โหมันโหดจังอะทุกคน <laughs> ไหวไหมเนี่ย ผม AFK มาได้นะทุกคนแต่ไม่คิดว่าบอสโลกมันจะโหดขนาดนี้ ไหวปะวะ โอ้โหตีไม่เข้าเลยทุกคนบอสโลกอะ มันโคตรโหด please anyone help you <laughs> ไคจู เฮ้ยมันโคตรโหดอะทุกคนคือผม AFK มาได้นะได้มาตัวหนึ่งนะทุกคน เนี่ย ได้มาตัวหนึ่ง โอ้โหแต่ว่า ตีมันไม่ลดเลยฮะทุกคนน่าจะไม่ไหวปะ อันนี้ขนาดมากัน3คนนะนี่ ผมกดยาแล้วฮะ นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยทุกคนแล้วแบบว่า <laughs> มันโหดขนาดนี้เลยเหรอเอ้ยน่าจะไหวอยู่ใครมาแบกอะไม่รู้เหมือนกันใครมาแบก โอ้มันโหดมากเลยทุกคนแม่งเอ้ยเดี๋ยวผมต้องมานั่งจริงจังเล่นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยตอนแรกผมคือใครที่แบบติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะคือทุกคนจะรู้ว่าผมแบบโหดมากเลยนะโหดแบบ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะมันตึงมากเลยทุกคนแบบว่าแบบ ก็เลยแบบไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเลยทุกคนก็เลยแบบอยู่ในสภาพนี้ แบบกระจอกแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องมานั่งแบบ นั่งฟาร์มแล้วเอาจริงไหมเดี๋ยวต้องมานั่งฟาร์มแล้วว่าโอ้โห ผมยังไม่มีสิทธิ์สกัดเลยเหรอทุกคน เชี่ย นี่โคตรโหดอ่ะเดี๋ยวโลกใบนี้คนมันโหดเยอะจังวะเดี๋ยวผมคือใจจริงแล้วผมอยากจะเล่นต่ออยู่นะแต่ว่ามันเหมือนจะแบบเปิดภาค2อ่ะถ้าเปิดภาค2อ่ะผมก็จะไปตั้งใจเล่นภาค2ดีกว่านะทุกคน ภาคแรกก็แบบว่าน่าจะปล่อยตายอ่ะจริงๆนะถ้าแบบภาค2มาผมไม่แน่ใจว่ามันจะอัปเดตเข้ามาในภาคแรกเลยหรือเปล่านะ เคลียร์ไม่ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวผมต้องมานั่งทำตัวโหดๆแล้วทุกคน อันนี้ไม่ได้จริงอันนี้ไม่ได้จริง ผมเห็นคนอื่นเขามี5 relic กันนะมันใส่กันยังไงวะ ผมขออนุญาตเช็คปั๊บ นี่แน่เลย เอานี้ใส่2 Mastery Shadow อีคือ งงอ่ะ มันใส่5นี้ยังไงทุกคนกิลเหรอ กิวเหรอ กิวลิลิกกิวลิลิกกิวลิลิกก็เต็มเนี่ยมันใส่5กันยังไงวะผมเห็นคนใส่5คนหนึ่งอะ คนในดิสอะ เอาผมก็5แล้วเนาะ1 2 3 4 5เอาผมก็5นี่หว่าโอเค <laughs> ผมหลอนนะผมขอโทษครับทุกคน <laughs> ผมหลอนนะ แม่งเอ้ย โอ้เดี๋ยวต้องไปอัพ rank G rank N ให้หมดฮะแล้วผมยังใส่แว่นตาอีกเหรอเนี่ย มีอะไรมาแทนแว่นตาไหมทุกคนแนะนำผมทีฮะ โอเคก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับแอป UgPhone นะครับว่าใครที่กำลังมองหานะครับนะแอปแบบ AFK แบบตลอดแบบ 24 ชั่วโมงนะผมแนะนำเลยนะแอป UgPhone ผมก็ใช้อยู่ทุกวันนะครับผมนะทุกคนใช้ AFK อยู่ทุกวันนะครับผมนะก็ได้ไคจูมานะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะใครที่ดาวน์โหลดแอป UgPhone มาแล้วนะครับผมนะฮะก็อย่าลืมใช้ เขาเรียกอะไรนะโค้ดของผมด้วยนะครับนะถ้าใส่โค้ดผมนะเหมือนจะได้ทดลองใช้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็ได้เพชรฟรีนะลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับผมนะคนโอเคก็ไปครับผม เดี๋ยวผมจะมานั่งตั้งใจเล่นแล้วแต่ว่า ภาค2จะมาแล้วนะทุกคน ภาค2จะมาแล้วนะ ถ้าภาค2มาก็น่าจะได้ปล่อยล้างเหมือนเดิมมาทุกคน ดูดิโหตึกล้ม ตังมี1.22 CD อะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้บายผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมานั่งเล่นจริงๆจังๆแล้วทุกคน อันนี้ผมจะตามน้องๆให้ทันละอันนี้คือว่าผมกากมากตีบอสโลกยังไม่ตายอ่ะเฮ้ยตามไม่ทันแล้วเมื่อไหร่กูว่าเนี่ยทันผมว่ายังไงก็ทันโอเคบายครับผม